เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปงานเปิดตัวซีรีส์เพียงชลาลัยค่ะ
เนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้
ร้านข้าวแล้วนะคะทุกคนมากินข้าวกันหลังเลิกงานเสร็จ แล้วเราก็กำลังจะซ้อมกันรอบท้ายเพราะเราซ้อมมาประมาณล้านรอบแล้ว
เออเหนื่อย
มากวันนี้
วันนี้หนูหล่อไหมคะ วันนี้หนูหล่อไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Devi นะจ๊ะ Oh my gosh คือหน้าสดมากเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปงานเปิดตัวซีรีส์เพียงชลาลัยค่ะ Sunset x Vibes นะคะ yeah คือวันนี้จริงๆแล้วก็คือมีไปงานเพียงชลาลัยใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วก็มีไปซ้อมเต้นต่อขึ้นงาน T-Wave นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้าดีกว่าเพราะว่าหน้าสดมากตอนนี้ไป let's go เย้แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาจริงๆคือผมไม่รู้จะทำทรงอะไรก็เลยปล่อยตรงแบบนี้นะคะ เป็นคนทำผมไม่เป็นแล้วก็แต่งหน้าก็อาจจะงูงูปลาปลานิดนึงนะคะ
Wow.
เพราะว่าไม่ไม่ใช่แบบว่าช่างมืออาชีพ แต่ก็พอพอสวยได้อยู่อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนชุดวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเสื้อกั๊กแล้วก็กระโปรงกางเกง เป็นแบบว่าสองชิ้น ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้าแล้ว เข้านัดเราเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่สยามพารากอนเลยดีกว่าค่ะ ไปเจอเพื่อนๆกัน ไป
เอ้า เรา
ไม่ได้ทันตั้งตัวงง
งง ไม่ใช่เราเดินหาตั้งนานไม่เจอ
เอานั่นไงถึงแล้วเอา
เดินหาตั้งนานไม่เจอ
อยู่ดีก็ถึงงานแล้ว
อยู่ดีๆก็ถึง
มาเปิดบล็อกที่สยามพารากอนนะคะจับทรงผมใหม่ตอนแรกไม่ทำอย่างนี้นะ แล้วอยู่ดีพอแบบไปจับอยู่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 เสร็จเอ้าได้เฉย อยู่ดีมันก็ได้อะคือเป็นทรงที่ไม่ตั้งใจทำแต่ว่าอยู่ดีก็ได้ ตอนแรกจะมัดผมรวบลองรวบดูสักพัก พอรวบเสร็จแล้วปล่อยข้างหน้ามันตกลงมา ก็เลยแบบสักพักพอพอลงปุ๊บอ่ะทรงนี้ก็ได้
นี่แหละ
ก็เลยเป็นที่มาของทรงนี้ถูกปะ
ทรงทรงหนวดแมลงสาบ
เออทรงหนวดแมลงสาบคนตอนนี้เราถึงงานละอุ้ยคนเยอะมากเลยเราต้องไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะรองเท้าวันนี้สูงมาก
สูงเท่ากับเป็นดารา สูงเท่ากับยกใหม่
แล้วเราต้องไปทางไหนต่อไม่มีใครรู้
ที่ที่มีแฟนคลับเธออะ เธอต้องสังเกตเอง
แล้วเราต้องไปไหน
เธอเดินไปทางโน้นสิ
คือแบบว่า ตามติดชีวิต vlogger เกินปะ
ใช่ ไปสิ
สวัสดีค่ะ ถึงงานแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะนี่นะคะ สาวๆอยู่ในห้องน้ำสาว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 
สาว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 
สวัสดีนะคะทุกคนก็คือ fit check หน่อย
fit check นะคะ
fit check fit check ยังไงคะ <laughs> วันนี้นะคะก็คือทำผมเป็นหนวดแมลงสาบแล้วก็คือตอนแรกคิดว่าทำผมไม่เหมือนใครแหละปึ้งเจอเจนนี่
อาจจะนี่ไม่มีหนวดแมงสาบไง
เออวันนี้ไม่มีหนวดวันนี้ไม่มีหนวดวันนี้เป็นแบบ
เจนนี่ไม่มีหนวดแมลงสาบ
ทีนี้เราเอาหนวดออกมา
เรียบ โอ้
แต่ว่าคือเราปาดปาดเหมือนกันไง
ปัดปัดเรียบปัดเรียบ
แต่ของเรามีมีหนวดเจนนี่ไม่มีหนวด อ่ะ fit check เสร็จแล้วก็อ่ะเข้างงเข้างานนะคะใดๆเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในงานมาฝากกันนะคะทุกคน
Live streaming right now, and also we have the T V series. It's called the name Yeah, in Thai it's พี่วาคารักหนูได้ไหมนะคะ You can watch it in YouTube from Star Hunter Entertainment and V T V guys, and don't forget to uh, catch up. We have uh, a new uh, for every everyone.
ไหนหันมาดิ เออสีดำ
ปึ้งเวอร์วิ
นุ่นเหมือนเวนเดย์เลยอ่ะ
เออ
เวนสเดย์น้องวันพุธ
ผมยาวละดี
ไม่แล้ววันนี้วันพุธด้วย
อันนี้ต่อหรืออะไร
ให้พีชไม่ถึงร้อยนะ
น่ารักกันจริงออก
พุธ
พี่ช่างทำผมทำให้เนียน
นุ่น
คู่ใหม่อ่ะ present แล้วนะของเรา
งงมาก ใครอ่ะ
มาได้เป็นคู่ น้องเดวี่
This is not from Cosmos.
ฮะ
เป็นคู่เดนี่
again
Not from Cosmos.
ไม่เชื่อ
ใครคะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใครคะเนี่ยถูก
ใครอ่ะ ขอถ่ายรูป พี่ครับเป็นดาราหรือเปล่าคะพี่ชื่ออะไรเหรอคะหนูขอลายเซ็น
วุ่นวายวุ่นวายละตอนเนี้ยวุ่นวายละ
อันนี้หนูขอลายเซ็นได้ไหม
Not from Cosmos.
you you get อะไรสักอย่างป่ะคะพี่คุกกี้ป่ะคะ
get get อะไรนะ
You get cookie
คุกกี้เหรอ
get
Yes วันนี้โดนบีบมาทำไมคะทำไมแต่งแบบนี้ วันนี้เขาบอกว่าอะไร
ก็ทำไมอ่ะ เขาไม่ได้บอกอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามโป๊โชว์สะดือแปลว่าโป๊นะคะ
เลย ไม่มีสะดือค่ะคอวีแปลว่าโปค่ะ
ไม่ได้นะคะนี่เห็นไหม
ไม่มีสะดือ
อันนี้เขาก็โป๊นะคะ
ไม่โป๊ค่ะ
อันนี้แปลว่าโป๊นะคะ เห็นคอแปลว่าโป๊ค่ะ <laughs> นี่ค่ะต้องแบบนี้ค่ะ นี่
งงมาก
วันนี้ทุกคนมาลุกเลยค่ะลุกอะไรแบบนี้กันหมดเลยดูเจนนี่ดิเจนนี่มาลุกบริการ
วันนี้หนูหล่อไหมคะ วันนี้หนูหล่อไหมคะ
วันนี้พี่สวย
เออสวยอยู่แล้วเปล่า
สวยอยู่แล้วสวยทุกวัน
ไม่น่าชมเลยลูก
ไม่แล้วคือใจตรงกันมากคือทำผมทรงเดียวกันเลยแค่ไม่มีจังหน่อย
เขาบอก ไม่เขาบอกว่าคู่แล้วไม่แคล้วกัน
แคลไหมแล้วเราแคลปะ
เนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้
แคลหน่อยเราแคลนิดนึงเออเราแคลแต่ไม่คาดไง
เครียดอ่ะ คาดด้วยตอนนี้
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าบรรยากาศพิธีรีตองจะมีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้มันแบบพี่แฟนคลับเยอะมากเลยแล้วก็พี่ๆในค่ายก็มาเยอะมากเหมือนกันนะคะ มีแบบของคงของขวัญจากพี่ๆแฟนคลับแบบเยอะมากแต่ว่า
แต่ตอนเนี้ยของของกิน
แต่ว่าไม่ได้ให้เรานะคะเดี๋ยวเราจะจกนะคะ
โอ้น้ำตาไหลละ
เราจะจกจากพี่อันดาลูกแก้วนะคะ
ก็คือตรงไหนมีเราตกตรงนั้นเลยอะ
ดารา
สวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน
โอ้ โอ้ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะดาราเออขอจับมือหน่อยได้ไหมคะดาราเออ
เป็นเกียรติอย่างนี้
เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้นั่งข้างหลังดารานะคะเออนี่นะคะก็พี่ๆมากันแล้วนะคะเตรียมตัว
เป็นเกียรติมากเลย
วู้สุดยอดมาก
It will be better. Screen my hands so tight. Let it better when I let it show away. It's gonna go away.
นี่คืออาคารแผนกออกแบบของพวกเรานะจ๊ะเด็กๆ
เด็กฝึกงานท่านพันดาภพมาถึงแล้วครับ
โอ้ โอ้ my god react react
รอนะครับเหนื่อยแย่เลยใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไปส่งที่คอนโดโอเคไหม
ลิน พิมพ์มาแล้วลิน
โอ้ยพิมพ์
วันนั้นพี่เห็นใช่ไหมว่ามันมีรู้
พิมพ์มาพิมพ์มาทำไมอ่ะตอนเนี้ย
พอดีว่า ถ้า
พิมพ์ลองร่างออกแบบจิวเวลรี่แล้ว
อุ้ยมาละ
พี่ปริมช่วยดูให้พิมพ์ได้ไหมคะ กลับไปเถอะ ไม่ ยังไงวันนี้พิมพ์ก็จะช่วยงานพี่ปริมให้ได้
เออจูบกันเลย
ดีอ่ะ
ขอบคุณอย่างเดียวนะครับ ที่เข้ามาในชีวิตของพี่ ขอบคุณพี่ซันเช่นกันครับ ที่เข้ามาในชีวิตของยิม
ดีมาก
ดีมากอ่ะ
โอ้ my god
อุ้ยดีมากดีมากทุกคน
ทุกคนต้องไปดูคือดีมากๆ
คือดีจริง
ไม่อยากวิวิ Oh my god
โอ้
เออ แพ้หน้า อุ้ยไอ้นี่ต่อ
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริงๆนะคะสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะคะรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านด้ว
สุดยอดมากทุกคนดีมากทุกคนต้องไปดูต่อเองนะคะเพราะว่ามันสุดยอดมากๆจริงๆนี่เป็น react จากพวกเรานะคะคนลุกเลยอ่ะ
ย
สุดยอด
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้
นี่นะคะมีสมาชิกมาใหม
โสภาเป็นผู้กำกับซีรีส์นะคะแล้วก็เรียนเชิญคุณปอย
่
เกมิกาสร้อยฟ้านามปากกาวโรสลินด้วยเรียนเชิญค่ะ
พี่นิวตันของเรานั่นเองนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของพี่นิวตันนะทุกคน
เราต้องมาพูดคุยกันมากกว่านี้ รู้ว่าเรื่องราวที่เมื่อกี้ทางผู้บริหารของเราได้พูดมาแล้วเนี่ยจะออกมาในเวแซบขนาดไหน
มีหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าต่อไปของเราเป็นเรื่องพี่นิวตัน ต้องรอ
อ่า
อันนี้นะคะขึ้นไอจีตะดึงนะคะไป
ก่อนอื่น พี่มีขา
follow ไปติดตามกันได้
ขออนุญาตพูดคุยกับพี่มีเบื้องต้นเลยเป็น
ทำไมโยแบบลิงไม่มาอีกเนี่ย พี่ปริม พี่ปริมคะ มีงานอะไรให้พิมช่วยไหมคะ ช่วยไปนั่งที่ของเธอเงียบๆแล้วกัน
แรงมากแรงมาก
แต่ว่าพิมแบบเอ่อทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ ลองให้แบบพิมช่วยนิดช่วยหน่อยไหมคะ
อุ้ยนิดหน่อยเองเหรอช่วยดูแลหัวใจตลอดเลยแหละ
ก็ไม่ได้ดุอย่างที่คิดนะคะ
เป็นเส้นทางไปเจ็บไกลฉันจะพาเธอไปสู่ฟ้าก็ไม่ไกล
เออ เออ
ต้องการอะไรก็แค่เธอบอกมา ว่าสิ่งใดฉันจะหาให้เธอเพียงแค่เรา บอกให้รู้ฉันจะพาเธอไป ด้วยกันไปด้วยกันนะเธอ ไปด้วยกันเธอไปไหนก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอไปด้วยกันเธอไปไหนก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ ครับ
เธอคำว่ารักของเธอหมายความว่าไงถ้าเธอจะแค่คิดน้อยฉันคิดมากไง บอกฉันที
และสำหรับวันนี้นะคะจะต้องขอบพระคุณ
Hello, So please looking forward to Sunset One. If you didn't watch um, the trailer yet, please go watch it because it's so so good.
So we have our song called You Get Lucky by Cosmos. So uh, please
เออฉันจำเธอไม่ได้เลยอ่ะจำไม่ได้เพราะว่าแบบนานมาก คนบอกว่าจะได้เล่นซีรีส์แล้ว
ใกล้ละใกล้แล้วแต่ว่ารอติดตาม
รอติดตามนะคะ ไอ จี ขึ้นไว้ตรงนี้
ขึ้นไอจีให้ด้วย
ไอจีตึง ชิงชื่อ ชู
木海情深，请大家
ชิงชื่อ
木海情深
เราเชี่ยวอะไรคะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
ไม่แต่นี่ต้องถามว่าพูดอะไรตอนนี้ต้องพูดว่าโอ้ไอ้นี่
เพราะว่าอะไร จบแล้ว moment จบแล้ว
อีกแล้วเหรอ เรารู้ป่ะเมื่อกี้ที่พูดไอ้นี่อ่ะไม่ได้ไม่ได้อัด
ไอ้จริงดีๆอ่ะไม่มีออกกล้องไม่มีออกอะไรเลย
พอไม่ได้อัด
ใช่พอพออยู่หน้ากล้องใช่ไหมก็จะแบบแบบมองอันเนี้ย พอหลังกล้องอ่ะพี่พี่ไปไหนนะ
อ่าไม่ได้อัดเมื่อกี้ไม่ได้อัดละ
และตอนนี้เราก็อยู่ร้านข้าวแล้วนะคะทุกคนมากินข้าวกันหลังเลิกงานเสร็จนี่มีอันนี้คืออะไร ลิ้นวัว ลิ้นวัว แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเด็ก
เพราะว่าไม่มีผัก
ก๋วยเตี๋ยวเด็กน้อยนะคะ
ไม่มีผักเลย
เพราะว่า ไม่ชอบ
นี่แต่ว่าสีขาวอ่ะ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปซ้อมเต้นกันต่อนะคะวันนี้
สีเทาใช่ปะ
อีเวนต์วันนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันขอไปกินก่อน
ประมาณล้านหนึ่งอะ วอล์กวีคมาก ไม่ไปค่ะ ไม่ไป
โอเคได้ ตัดออกไม่ต้องโห
ถ่ายแล้ว แต่รับตังค์มาแล้วนะ
คนเดียวนี้ไม่ไปได้คนเดียวคือฉันค่ะ
แต่รับตังค์มาแล้วนะ ได้เลยปะ
อุ้ยอันนั้นคืออะไรคะพี่เซนเตอร์
มาแล้วจ้า ใครนอนอยู่ตรงนี้
คนที่อยู่บนป้าย เอ็ม บี เค อ่ะ
และตอนนี้เราก็
หา
กำลังจะซ้อมเป็นรอบสุดท้ายกันแล้วนะคะของวันนี้
ไปพรุ่งนี้ต่อ อีกห้าร้อยรอบหรือเปล่า
ไม่อีกสิบร้อยรอบ
อะไรสิบร้อยแล้ว
คือตอนเนี้ย
แต่มันเปิดไม่ได้นะต้องเปิดค่ะมันเป็นเพราะ
คือตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วนะคะทุกคน
ไม่ไม่ความจริงตีสอง
ใครตามไหม
แล้วเราก็กำลังจะซ้อมกันรอบสุดท้ายเพราะเราซ้อมมาประมาณล้านรอบแล้ว
เออ
เหนื่อยมากวันนี้
ให้พูดไหมว่าใครมาคนสุดท้าย
คือรถติดมากเอาจริง อันนี้ยอมรับเพราะว่ารถติดมากแต่ว่า วันนี้เราซ้อมเพลงไอ้นี่
นะ
ซ้อมเพลงอะไรนะ
เขาหัวใจ
ท่อนหัวใจกันนะคะ เป็นเวอร์ชันแปดคน ก็คือเรามีเวอร์ชันเอ่อมีเวอร์ชันสี่คนหกคนแปดคนห้าคนคือมีทุกเวอร์ชันนะคะเพลงนี้
สี่ เดี๋ยวมียก
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซ้อมรอบสุดท้ายกันนะคะทุกคน
ยกยกวงเลยยกให้
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เดียวเดียว
ไม่มีใคร ช่วยลองเปิดให้ฉันเข้าไป
อะไรวะ
ฉันเพียงแค่อยากกับเธอเริ่มจากต้นไปจนท้ายพระเอกยังสู้กับตัวร้ายฉันเพียงแค่อยากเอาชนะสิ่งที่อยู่ข้างในอกเธอนั้นสายขอให้ฉันได้ลองสักทีเปิดใจของเธอออกมาให้ฉันได้ไหม
วันก่อน เอ้าก็ต้องเอาไม้ไว้ด้านนี้ถูกปะ
ถูก
อันนี้อะไรอะขอ
<laughs>
อีกรอบได้นะไม่ติด
รอบสุดท้ายเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เย้
สลับมือแล้ว
ยายยาย
งั้นสลับมือตอนนี้เลยดีกว่า
มา
ตึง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 
รอบสุดท้ายไม่มีอยู่
ตึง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 
แต่แรกจ้า
ตึงตึง
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งคือเราอยากกินเอางี้คือเรา
หา เราเหรอ
เรา
คือไม่ใช่เลยทุกคนคือเราเต้นเสร็จแล้วเราหิวข้าวไงก็เลยกะว่าจะมากินข้าวมื้อดึกกัน
แต่ว่าอยากให้ insert
นิดนึง
บนโต๊ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มี
เบา
เออ แล้วก็คือวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ